ครับสวัสดีครับ APP SETUP นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาตั้งค่านะครับFacebook นะครับ ในส่วนของ สถานะการออนไลน์นะครับ ก็คือ อย่างใน Messenger นะครับเรา ไม่อยากให้เห็น สถานะออนไลน์นะครับ ว่า อย่างเช่นเรากำลัง ออนไลน์อยู่แต่ว่าเราไม่อยากให้เห็นว่าใครให้คนอื่นเห็นว่าเราออนไลน์นะครับ ก็มันจะมี2ที่นะครับ จะมี3ที่นะครับผมที่ให้เราตั้งค่าก็คือในส่วนของFacebook Mobile แล้วก็ที่ตัวแอป Messenger นะครับ2แอปนี้นะครับ แล้วนะครับ2แอปนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบราว์เซอร์นะครับ ก็คืออย่าง Google Chrome หรืออะไรก็ตามที่เราเข้าไปใน Facebook นะครับ ซึ่งทั้ง3ส่วนเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันนะครับ สมมุติเราปิด ที่ใดที่หนึ่งไม่ได้นะครับ สมมุติเราปิดที่ Messenger อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราไปเปิด Facebook ใน Google Chrome มันก็อาจจะ ขึ้น status นะครับว่าเรากำลังใช้งานอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดใน Facebook เราปิดเฉพาะใน Facebook แล้วก็ Facebook App นะครับแล้วก็ Facebook Messenger นะครับ ที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือ นะครับ แต่ถ้าเราไปใช้คอมพิวเตอร์แล้วเราเปิด Facebook ด้วยชื่อเราแล้วครับล็อกอินเป็นชื่อเรา มันก็ยังเห็นว่าเราออนไลน์อยู่ดีนะครับผมก็คือ สรุปแล้วก็คือจะต้องปิด3ที่นะครับผมก็คือ Facebook App แล้วก็ แอป Messenger แล้วก็ อยู่ในเบราว์เซอร์นะครับซึ่งในเบราว์เซอร์เดี๋ยวผมจะ ทำเป็น ภาพขั้นตอนการปิด นะครับมันทำไม่ยากครับ แทรกไว้ในท้ายคลิปนะครับ โอเคครับอันดับแรกเราไปปิดที่ตัวแอป Facebook ก่อนนะครับผมให้เข้าไปที่ แอป Facebook แล้วก็เมนูขีด3ขีดมุมขวาก็คือเป็นแถบเมนูนะครับแล้วก็ให้เข้ามาที่ การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับผม แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้ไปที่ สถานะกำลังใช้งานนะครับ ตรงแถวกลางๆนะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมพอดีผมปิดไว้นะครับ เดี๋ยวปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ปกติมันจะเปิดไว้นะครับ ก็คือ ให้เราทำการปิดมันซะครับ ก็ปิดไปก็กดปิดไปนะครับผม นะครับ ในส่วนของตัวแอป Facebook ก็น่าจะ มีแค่นี้นะครับ ทีนี้เราจะไปปิดที่ตัวแอป Messenger ด้วยนะครับผม ตัวแอป Messenger ก็ต้องออกไปก่อนแล้วก็เข้าไปที่แอป Messenger นะครับผม แอป Messenger นะครับ ให้กดเข้าไปที่ไอคอนโปรไฟล์ของเรานะครับ นะครับ เนี่ยครับไอคอนโปรไฟล์นะครับ มันจะมี สถานะการใช้งานนะครับ ตรงนี้นะครับ สถานะการใช้งานนะครับ ตรงนี้อันนี้มันจะเปิดอยู่นะครับ ให้เราปิดนะครับ ตรงนี้ก็คือปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ Messenger นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือนะครับ ผมก็ จะแปะไว้ในคลิปก็คือ ในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับ เดี๋ยว ถ้าเราปิดทั้ง 3 ที่แล้วนะครับ มันก็จะ ขึ้น status ว่ามันก็จะไม่ขึ้น status ว่าเรากำลังออนไลน์อยู่ถึงแม้เราจะเล่นนะครับ Messenger หรือว่า Facebook นะครับผมอันนี้คือ นะแล้วก็ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว ลองทำกันดูนะครับผม ครับผมก็ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่อยากจะซ่อนตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อไปครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ